ถามบอกว่าเอ๊ะ พี่ Zirdays ข้างหน้าเป็น ซี เอ ที Cat แมว ข้างบนเป็นดีลี่ แล้วก็มี จี ที ข้างหลังอะไรนั่น นี่พี่รู้จักกับพิธีกรรายการ So You Think You Can Dance เหรอพี่ ขา dance เหรอพี่เดี๋ยวไงบอกว่า ผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะไอ้เรื่องดงเรื่อง dance หรืออะไรพวกเนี้ย แบบว่า จะแคทดีลี่หรืออะไรพวกนี้แบบว่า ก็ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ เขารู้จักผมแน่นอนเพราะผมค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงโด่งดัง <laughs> แล้วก็อีกหลายอย่างแต่ผมนี่ก็แบบว่า แค่คนผิวเผิน แบบว่าไม่ได้อะไรนักหนา ในเชลลิโต้เนี่ยนะหมา <laughs> อยากจะชวนผมเนี่ยไปแดน <laughs> ในเชลิโก้เนี่ยอยากจะชวนผมไปแดนหน่อยอะมา มันก็สนุกดีบางคนจริงๆรายการนั้นนะมันดูแล้วเพลินตาดีเพียงแต่ว่า การแข่งขันก็คือการแข่งขันมันไม่ใช่ข้อเสียหรอก เราไม่ได้คนระดับเขา มัน ดูเพลินตาก็คือเพลินตาเขามีเหตุผลหลายๆอย่างในการ เลือกรูปแบบการเต้นออกมา คนที่เต้นธรรมดงธรรมดาหรืออะไรนักเต้นทั่วไปแดนเซอร์อะไรพวกนี้ มันก็เต้นตามเขาสั่งนั่นแหละแต่พวกที่มันเรียนเต้นมาอาจจะมี เทคนิคเฉพาะทางหลายอย่าง แต่มันก็ไม่ใช่เต้นบัลเล่ต์นะ แต่ที่ผมดูของมันหลากหลายแล้วก็ บางทีดูแล้วแปลกๆงงๆไม่มันบ้างอะไรบ้างเพลงเพลิงบางที เปลี่ยนสไตล์บ้างอะไรบ้าง ผมดูโหเป็นสิบปีแล้วนะ นี่ปาเข้าไปประมาณ สมมติว่า สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม จะสิบสี่ปีแล้วอะที่ผม เห็นหน้าแคทดีลี่เป็นครั้งแรกเนี่ย มาพร้อมกับการเป็นพิธีกรรายการ So You Think แล้วก็ เห็นในเชอริโก้แล้วก็กรรมการตัดสิน สิบเอ่อสิบสี่ปีที่แล้วโดยขั้นต่ำ ผมยังเอาเขามาพูดถึงอยู่เลย ไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเลย มีจะมาเห็นหน้ากันใน YouTube แล้วก็ ผมจะไปติดตามเขาใน Instagram Facebook พวกนี้ ถามบอกว่าเอ้าทำไมต้องไปติดตามไปดูอะไรเขา เป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งแต่ว่า สวยบ้างไม่สวยบ้างตามสไตล์เขาอะ แต่จริงๆแล้วถ้าพูดกันโดยรวมเป็นคนตัวสูงไปหน่อยแล้วก็หน้าอกค่อนข้างจะไม่ใหญ่ ไม่งั้นก็ซูเปอร์โมเดลอันดับหนึ่งดีๆนี่เองแหละ ผมทองด้วย สิบสี่ปีมาแล้วนะผมพูดถึงสองคนเนี้ยรายการเนี้ย ผมนั่งดูทุกวันเสาร์ต้องไปนั่งหน้าทีวี แล้วก็จะมีวันวานยังหวานอยู่ด้วย เขาบอกว่าวันวานยังหวานอยู่นี่มันใครวะเนอะอย่าไปรู้มันเลยรายการมันนานมาแล้ว แล้วก็จะมีรายการทำอาหารของ คุณป้าอีกคนหนึ่ง ต้องดูดูนั่นแหละเหมือนกับมีอะไรมาน่าทำให้เราไปนั่งดูนั่งมอง สิบสี่ปีมาแล้วเนี่ย จนถึงวันเนี้ย ก็คงไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้างละเป็นดีซ่านกันไปหมดแล้วมั้ง วันวานยังหวานอยู่นี่ผมดูจนโดนเขาไล่บอกว่าอย่าไปดูอย่าไปดู ดูหาห้าอะไรวันวานยังหวานอยู่บอกนี้ เขามาบอกจะมาบอกผมว่า อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมจะดูวันวานยังหวานอยู่ ซูโม่กิ๊ดกับ คุณอ้อมพิยดา จะมีสามรายการนอกนั้นไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ สิบสี่ปีมาแล้ว วันวานยังหวานอยู่นี่ผ่าน เขาเลิกทำไปแล้วทำก็ไม่มีใครดูหรอกลาลาช่องเจ็ด แต่จริงๆถ้าขายพวกพม่าพวกลาวพวกขายพวกวงนอกเนี่ยนะโอ้โห อย่างวันวานยังหวานอยู่เชิญในพวกนั้นมาเนี่ยโอ้โห แม่งกรีดการ์ดกรีดการ์ดเลย คนไทยมันไม่ค่อยดูแล้วช่องเจ็ดช่วงหลังๆ มันจะมีคันหนึ่งที่ผมติด เอาไปฟาร์มเงินหรืออะไร ไม่ได้ใช้ คันนี้เดี๋ยวใช้แข่ง โอ้ย โอ้ยลำพังแม็กวงนี้แม่งโคตรสวยเลยว่ะ บอมตนเห็นแล้วอยากได้เลย เป็นมิติที่ใช้ได้เขาเรียกว่าทันสมัยละ ถามบอกว่า ผมก็พูดมั่วซั่ว มันก็มีแค่งุ้มเข้า กับงุ้มออกนั่นแหละ แล้วก็รูปแบบจะแบบ เหมือนปลาดาวหรืออะไรแบออกแบเข้าอะไรพวกนี้ ถ้าไปออกแบบแต่วงนี้ถือว่า วงนี้ถือว่าใช้ได้เลย เลซะด้วย โอ้ย คาลิเปอร์สีทอง คุณจะมองว่า เอ๊ะ Zirdays ทำสติกเกอร์ยางรถเป็น Pirelli เหรอครับ ไม่ใช่นะครับ มันคงจะเป็นอะไรสักอย่างเขาถึงใส่มาให้ เป็นรถรุ่นที่มีระดับอะ หรืออะไรสักอย่าง คุณไปหาไม่มีหรอก และไอ้ยิ่งตรง มันไม่ใช่สติกเกอร์ที่จะค้นหาได้นะ สติกเกอร์ยางรถไม่มีให้ค้นหา ตัวนี้ Pirelli Original เลย ที่ผมเข้ามาดูเพราะว่า ผมเข้ามาดูเพราะว่าติดการฟาร์มรถอยู่อีกหนึ่ง หนึ่งครั้งซึ่งอาจจะเป็นคันนี้ โอ้ดูดาวข้างหน้าสวยมากเลย แม็กน่ารู้สึกจะสีกรมนะไม่ใช่ดำ โอเค